แดดร้อน อ้าวทำอะไรกัน
ฮะ
ทำอะไร
ก็จะมาเล่นขายของกันหน่อย
อืม
<laughs> นี่ จิก้าจิก้า ถึงแล้วถึงที่ระยองแล้วที่เกริ่นๆไว้นะ ที่ระยองก็ เหมือนเดิมเป็นจิก้าแต่หัวนี่สวยอยู่นะ ว่าสวยไหมล่ะกิฟเลย
สวยดิถ้าสวยวันนี้ก็ต้อง1,500 2,500
ก็ ตัวนี้เครื่อง 6UZ ฝาโนกหรือเปล่าไม่รู้ที่ระยองมาบยางพรอะไรนี่ เดี๋ยวถามเสียก่อน
มายังพรมั้ง
เสีย
ครับผม
ตรงนี้เขาเรียกมาบยางพรอะไร
มาบยางพร มาบยางพรครับผม
8 45 84ซอยอะไรอย่างเงี้ย
ซอยไอ้มาบยางพร ซอย23ครับ
มาบยางพร23 FC มีแถวนี้เข้ามาได้เป็นรถแท้งน้ำนะ
จะโนกอะ
แท้งน้ำก็ขี่เข้ามาก็เห็นนะมองมาเห็นเลย บอกแค่นี้พอเดี๋ยวบอกเยอะเดี๋ยวมากันเยอะ
จะโนกก็จะโนกอะจะโนกรายงานตัวด้วย
ก็ เพิ่งจะถึงนะระยองวันนี้เพิ่งจะถึงมันมาดเลยมันมาดเพิ่งจะถึงแล้วก็ จะทำเป็นฟูโซ่ รถเดิมเป็นฟูโซ่ฟูโซ่อ่ะมาดูฟูโซ่ก่อน
ไอ้หลงอีกแล้ว
ช่วงนี้หลงแม่งแรงนี่ฟูโซ่อีกแล้ว ก็หัวเครื่อง
เรียบร้อยไปแล้ว
เจ้าของขายเองไม่คือว่าเขาไม่ได้ให้ผมขายให้ไงคือเขามีลูกค้าเขาก็ขายกันเองเราไม่ว่ากันอยู่แล้วไม่ต้องถามนะ ถ้าใครโทรมาถามเรื่องเครื่องกับหัวผมบอกไว้เลยนะ
โดน
มึงโดน กูประกาศแล้วว่าเจ้าของขายเองเพราะว่าหนึ่งถ้าเจ้าของไม่รู้จะขายให้ใครผมก็จะโฆษณาหรือประกาศหรือประชาสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกกันนะ ผมก็จะขายให้บริการโดยที่ไม่คิดอะไรแม้แต่บาทเดียวนะครับก็บริการให้ลูกค้าแต่นี้ เจ้าของรถขายเองหัวเครื่องเป็น PO9 ไหม
เกียว9ครับผม
เครื่องเป็น PO9 ตัวนี้เป็นฮิโน่หัวเป็นไอ้หลงขายไปเรียบร้อยแล้วเจ้าของขายเองนะแล้วก็โปรเจกต์คันนี้ก็จะมีวางหัวเครื่องเกียร์เป็น จิก้าอีซูจิก้านะข้างหลังก็ เหมือนเดิมเบรกแห้งเพราะว่าชุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเราต้องชี้แจงนี้ก่อน ชุดท้ายเนี่ยของเขามันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วฮีโน่ ZM นะมันก็จะเปลี่ยนแผงเบรกได้แต่ถ้าเป็นฟูโซ่อ่ะมันจะหาแผงเบรกแห้งมันจะค่อนข้างจะยากนิดนึงเผลอๆจะไม่มีด้วย นะฮะเผลอๆจะไม่มีด้วยแล้วก็ จะมาใส่เป็นตัวนี้เป็นจิก้านี่ ฝาโหนกตัวนี้ ใช่ฝาโหนก38มั้งตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดามาเลยนะ นี่เกียร์ธรรมดา ผมอยากจะบอกงี้ก็คือว่าถ้าจะเล่นจีก้านะ ถ้าไปซื้อหัวเป็นไปได้ ให้เกียร์ธรรมดามาติดมาแบบนี้ เนี่ย เห็นไหมมันจะมีสายเกียร์อย่างนี้ แล้วจะมีมาครบเลย และสิ่งสำคัญเลย ลูกค้าจะได้อะไร ลูกค้าจะได้อะไรเนี่ยมันจะมีสายเกียร์เนี่ยติดมาเซตนี้นะ ลูกค้าจะได้อะไรปะขึ้นไปดูนี้ เกียร์ออโต้ใช้ได้ไหมใช้ได้แล้วเขากะสายเกียร์มาแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ด้านบนมันจะไม่เหมือนกันมันจะโวโว เอาลองขึ้นไปดูความเรียบร้อย ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามันจะแน่นติดสนิทเห็นไหม
คอนโซลจะเป็นอย่างนี้เลยวัยรุ่น
เห็นไหม แล้วอุปกรณ์เล็กอุปกรณ์น้อยพวกตัวเตะซ้ายขวาตัวอะไรจุดยึดต่างๆเนี่ยผมก็ใส่ให้ครบอยู่แล้วยังไงก็จะได้ตรงรุ่นมากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมแจ้งมาหลายคลิปแล้วผมทำเนี่ยรถแปลงรถอะไรผมทำอะไรก็แล้วแต่ถึงจะแปลงแต่ก็เน้นแปลงให้ได้ตรงรุ่นได้มากที่สุดนะครับผมก็จะเน้นแบบนั้นนะฮะ แปลงแต่ก็ต้องแปลงให้ได้ตรงรุ่นได้มากที่สุดนะครับก็ ให้ความรู้ไปแล้วนี่เกียร์ธรรมดามันจะติดมาอย่างนี้เลย จะมีตัวนี้มาด้วย
ครบชุด
แล้วตัว safe นี่มันอยู่อย่างนี้นี่นี่นี่ นี่เห็นไหม จะเข้ามันอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม ก็ตัวนี้เป็น6U
ฝานก
เนี่ยโหนกแล้วเนี่ย
โหนกอะนี่เดี๋ยวให้ดูนี่โหนกใหญ่ๆเลยนี่
เนี่ย
โหนกใหญ่เปล่า
เห็นป่ะเห็นป่ะอะไรโหนกอะ ฮะ
อะไรโหนกอะ
ฮีฮีเอ้าอะไรไม่ใช่ฮอนกฮูก
ระยองฮิ
ฮี ฮีโหนกเดี๋ยวนี้ ก็ที่ระยองเหมือนเดิมนะครับ ของดี คำขวัญระยองจะขอไหม
สักหน่อยก็ดีเอา
เอาคำขวัญระยองเหรอ <laughs> คำขวัญระยองเงาะอร่อยหอยใหญ่ทะเลใสผู้หญิงสวยฮิยาวไปเรือยอชต์ กูมั่ว <laughs> กูมั่ว <laughs> ก็ อย่าไปเมื่อกี้
โอ้ย
มั่ว ก็เอาไอ้นี่อ๋อนี่อันนี้แผ่นอุดไอ้นี่เขา
ไอ้แผ่นโรตีอาเขาจะอุดแล้วมั้ง
ก็ จีก้าวันนี้วันแรกวันนี้วันอะไรวันเสาร์ใช่ไหม
สวยนะ วันเสาร์ครับ
วันเสาร์วันที่10วันอาทิตย์วันที่11วันจันทร์คือวันอะไร
วันแม่
วันแม่แห่งชาติแล้วช่างบอยได้หยุดไหม
ไม่หยุด
ไม่หยุดครับดันอย่างเดียวนะฮะก็
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ช่างบอยจัดให้ตลอดก็เดี๋ยวเสร็จจากระยองแล้วเดี๋ยวขึ้นอีสานยาวเลยมันแน่นอนที่อีสานนะที่อีสาน แล้วก็ส่วนเรื่องเสื้อ เนี่ย ตอนนี้สั่งไปแล้วแล้วใครอยากได้รีบสั่งเลยนะรีบสั่งตอนนี้ผมสั่งเป็น pre-order นะทำแบบ pre-order หนึ่งคือ ถ้าลูกค้าสั่งผมถึงจะทำตามแค่จำนวนผมไม่เอามาเป็นสต็อกแล้วนะก็คือเป็น pre-order ไปนะครับก็
เร็วนะวัยรุ่น
เสื้อมันจะมีสามสีสีดำสีแดงสีขาวเอ้ยสีดำสีแดงสีน้ำเงินโทษที ใครอยากได้ก็ทักแชทมาทักแชทผมมาได้เลยนะครับ เสื้อน่าจะประมาณอีกอาทิตย์กว่าๆก็น่าจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวปีหน้ามีโปรเจกต์ใหม่
นะฮะ ปีหน้ามีแขนยาวนะแขนยาวก็ปีนี้เอาไปแค่นี้ก่อนใครอยากได้เอาไปที่ลึกหรือไปที่ละตื้นหรือเอาไปเช็ดโต๊ะอะไรก็แล้วแต่
หืม
ได้หมด
เกินไปแล้วนะ
เสื้อช่างบอยได้หมดนะฮะ นะครับใส่แล้วก็เด้งแน่นอนนะไม่ต้องไปหาเสื้อ L O L S อะไรมาใส่ยกหน้านี่เอาเสื้อช่างบอยไปใส่แล้วไปขี่มอเตอร์ไซค์ดูหน้าหงายเลย นะครับแรงแรงทุกคัน นะฮะแล้วก็นี่กำลังรื้อเลยไอ้หลงนะฮะ งานก็จะมีถังกระซีด้วย ฐานคัสซีเพราะไอ้หลงแจ้งไว้แล้วคัสซีมันแค่อยู่ประมาณ 84 เซน
กระดำหน้าวิกเตอร์เขาหมดแล้วมั้งนะ
84 เซนแล้วก็ไอตัวจีก้าเนี่ยมันจะกว้างเท่ากับซีรีส์795คัสซีด้านหน้ามานะ ก็เดี๋ยวช่างบอยจัดให้นะครับ วันนี้วันแรกนะเพิ่งเดินทางมาถึงก็เที่ยงพอดี ก็เดี๋ยวว่าจะรื้อหัวกับเครื่องของเก่าออกก่อนนะฮะงานที่วางแผนไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเสร็จจากระยองแล้วก็ ไปอีสานมันแน่นอน เดี๋ยวรอรับชมนะฮะ ว่าจะมันแค่ไหนก็ห้ามพลาดแล้วกันนะฮะรับชมกันวันต่อวันได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรก็ลากันไปก่อนนะฮะแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม